สวัสดีครับแบ่งปันพระเครื่องราคาหลักร้อยนะครับ ผมมีพระผงนะครับพระสมเด็จหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองมาแบ่งนะครับ เสา5แพร91ปี 2539นะครับสภาพสมบูรณ์ไม่หักไม่ซ่อมนะครับนี่ปี 39นี่ทันหลวงพ่อนะครับแล้วพิมพ์ทรงเอกลักษณ์นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเผื่อใครสนใจอยากได้ไว้บูชานะครับสายหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับนี่ลักษณะเนื้อนะครับสวยสมบูรณ์นะครับ สมเด็จหลวงพ่อแพรผมเปิดไว้200นะครับราคารวมส่งนะองค์ตามในคลิปเลยนะครับนี่ดูเนื้อนะเนื้อสวยด้วยนะครับ พิมพ์ทรงไกเซอร์เอกลักษณ์เลยนะครับด้านหลังก็จะเป็นพิมพ์รูปเหมือนหลวงพ่อแพรหันข้างนะครับ แบบนี้นะครับ รูปเหมือนหันข้างแพร91นะครับ แล้วก็เสา5ยันพุทธซ้อนนะครับ ยันที่หลวงพ่อใช้ประจำนะครับ แบ่งแค่200รวมส่งนะครับราคาเบาๆเลยนะครับใครสนใจก็แอด ID ไลน์ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับองค์ตามในคลิปเลยนะหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ แล้วก็มีสายลำพูนนะครับนี่ พระญาณมงคลชุมพลนะครับรุ่นแรกนะครับเป็นพระผงจันลอยเนื้อดินเผาหลังพระรอดมหาวันนะครับ นี่รุ่นแรกนะครับจัดสร้างประมาณปีหนึ่งกว่านะประมาณปี 1213นะครับนี่ท่านก็เป็นผู้สร้างพระรอดมหาวันอันโด่งดังนะปี 08นะครับนี่องค์นี้จะเป็นพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อด้วยนะครับรุ่นแรกนะด้านหลังจะกดไว้นะครับรุ่นแรกพระญาณมงคลชุมพล วัดมหาวันนะครับลำพูนนะครับแล้วดูเนื้อนะครับนี่ ยุคปีหนึ่งกว่านะครับเนื้อดินเนื้อเริ่มแห้งแล้วนะครับด้านหน้าก็เป็นพิมพ์รูปเหมือนนะครับรูปเหมือนหลวงพ่อนะครับคมชัดนะครับองค์นี้แบ่งแค่160นะครับราคารวมส่งนะ160 บาทรวมส่งนะครับไม่ค่อยเจอนะครับจันลอยรูปเหมือนเนื้อดินของหลวงพ่อนะครับ นี่ ผู้สร้างพระรอดใช้แทนพระรอดได้เลยนะครับเอาไว้ศึกษาได้ด้วยด้านหลังกดเป็นพิมพ์พระรอดด้วยนะครับ แบ่งแค่160พอนะครับราคารวมส่งนะครับใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้นะครับ แล้วก็มีพระเครื่องสมุทรสาครนะครับหลวงพ่อปู่วัดใหญ่จอมปราสาทปี 21นะครับรุ่นซ่อมโบสถ์เนื้อทองแดงรมดำสภาพดีนะครับนี่ เดิมๆเลยนะครับพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับ หลวงพ่อปู่วัดใหญ่จอมปราสาทแบ่ง200นะครับราคารวมส่งนะ200 บาทรวมส่งนะครับ ปี 21 ก็ปลุกเสกโดยครูบาอาจารย์สายแม่กลองเลยนะครับนำโดยหลวงพ่อแก้ววัดช่องลมแบบนี้นะครับบางข้อมูลก็บอกว่าหลวงพ่อสุดก็มานะครับหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับด้านหลังระบุรุ่นซ่อมโบสถ์นะครับนี่เจตนาการจัดสร้างดีนะซ่อมโบสถ์นะครับนี่ยันนะครับยันแบบหลวงพ่อแก้ววัดช่องลมเลยนะครับที่ชอบใช้ ระบุปีพศชัดเจน 2521 อายุพระ 48 ปีพอดีนะครับ200 บาทรวมส่งนะครับองค์ตามในคลิปเลยนะครับพ่อปู่วัดใหญ่จอมปราสาทนะเผื่อใครสนใจนะครับ แล้วก็มีสายหนองคายนะครับ พระผงน้ำมันนะครับพระธาตุดำนะครับนี่ออกแบบคลาสสิกดีนะครับเผื่อใครสนใจนะครับด้านหน้าเป็นพระธาตุนะครับ พระธาตุดำวัดพระธาตุดำนี่จังหวัดหนองคายนะครับศรีเชียงใหม่หนองคายนะ องค์นี้แบ่ง180นะครับราคารวมส่งนะ นี่เผื่อใครอยู่หนองคายอยากได้ไว้บูชานะครับองค์นี้ไม่มีปีพศระบุนะน่าจะยุคปี20บวกลบได้นะถ้าให้ผมเดานะเนื้อลักษณะแบบนี้นะครับเนื้อผงน้ำมันนะครับแล้วดูเส้นยันคมชัดนะครับวัดธาตุดำศรีเชียงใหม่หนองคายนะครับ ออกแบบแปลกตาสวยงามด้านหน้าเป็นพระธาตุไม่มีฟอนต์เลยนะครับเต็มๆเลยพระธาตุนูนเด่นนะครับแบ่ง180รวมส่งนะครับองค์ตามในคลิปเลยใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้นะครับ แล้วก็มีพ่อจวน นะครับพ่อจวนวัดหนองสุ่มสิงห์บุรีนะครับ สร้างศาลาการเปลี่ยนปี25นะครับ องค์นี้เอา150นะครับ150นะครับสภาพชายสภาพน่ารักนะครับหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มนะใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้นะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็แนะนำพระบ้านพระเครื่องราคาหลักร้อยนะครับเพื่อนๆพี่ๆสนใจตรงไหนก็ inbox ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับเดี๋ยวทิ้งรายละเอียดติดต่อไว้อยู่ข้างล่างคลิปเช่นเดิมคลิปนี้ก็แนะนำไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ